ละครสั้นเรื่องเมื่อมีเด็กใหม่ย้ายเข้ามา จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย คอเฟ่คอเฟ่ อืมอร่อยจังเลยเนี่ย <coughs> ไว้แต่แล้วไก่ติดคอฉัน ไม่นะ ฉันยังไม่ได้อยากสู่ขีด ลูก ลูกจ้ะลูก ตื่นได้แล้ว นี่มันสายแล้วเนี่ย เอ๊ะ นี่ นี่ฉันฝันเหรอเนี่ย เออค่ะแม่ค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปอาบน้ำขอเวลาห้านาทีนะ นี่ลูก ตื่นได้แล้ว นี่มันสายกันหมดแล้วเนี่ย คนอื่นเขาไปโรงเรียนหมดบ้านหมดเมืองกันแล้ว ตื่น ค่ะค่ะค่ะเฮ้ยไรเนี่ย โอ้ย มันสายแล้วเหรอเนี่ย โอ้ย โอเค เดี๋ยวเปิดผ้าม่านก่อนดีกว่า ลาลาลา เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่ฉันรู้สึกโอ้โห มันสายแล้วเหรอเนี่ย นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย นี่แม่ฉันปลุกฉันตอนตีไหนแล้วเนี่ย อือหือ ฮะ ตีสี่ครึ่ง โอ้โห ตอนตีสี่ครึ่งเนี่ยนะ คนเขาพาแห่กันไปโรงเรียน โอ้ย อย่าบอกนะว่าฉันต้องไป โรงเรียนคนแรกนะว้าย น้ำก็เย็นเย็นอะไรเนี่ยหืม โอเค อาบน้ำแบบนี้นี่แหละ น้ำเย็นเจี๊ยบเลย ถ้าฉันไปโรงเรียนคนแรกหรืออะไร โอ้ย ฉันจะบ้าตาย ใส่ชุดนักเรียนก่อนดีกว่า แม่คะ ไหน อาหาร หยุด แม่ไม่ได้ทำ เอาตังค์เสร็จแล้วก็ไปซื้อเองโอเคไหม โหแม่ได้เลยค่ะ เอาตังค์ในห้องแม่นะจ๊ะ ค่ะ อืม อุ๊ย โอ้ my god วันนี้แม่ให้ฉันมาหนึ่งหมื่นเยนด้วยแหละ เอากระเป๋าไปด้วย โอ้โห ทำไมแม่ใจดีขนาดนี้ อือหือ ตีสี่ครึ่ง จะให้ฉันไปโรงเรียนตอนตีสี่ครึ่ง เนี่ยนะ โอเค เดี๋ยวไปซื้อพายสับปะรดดีกว่า พายสับปะรดไม่มี โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาพายแอปเปิลก็ได้ เจ๊คะ พายแอปเปิลหนึ่งค่ะ ได้เลยจ้า อืม อร่อยมากเลยอะพายแอปเปิล โอเค เอาอะไรอีก เอิมเดี๋ยวค่อยไปซื้อที่ร้านมินิมาร์ทดีกว่า จะซื้อชาเขียวเสร็จแล้วก็ขนมเสร็จแล้วก็ ข้าวปั้นไว้กินตอนเที่ยงก็แล้วกัน เจ๊จินตเลตคะ เอิมเอาชาเขียวหนึ่งเอาข้าวปั้นหนึ่งค่ะ ได้เลยจ้า เดี๋ยวรีบไปโรงเรียนก่อนดีกว่า ลูกจ๊ะ ลูก หยุดรถก่อนลูก ลูก โอ้ย ว่ายังไงหรอคะคุณแม่เสียงดังมาแต่ไกลเลย นี่ลูกเอาตังค์แม่ไปเกินนะ เอามาให้แม่แปดพันเยนเอาเออค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะให้ฉันมาหนึ่งหมื่นเยนซะอีก สรุปให้มาแค่สามพันเยน โอ้ย อะไรกันวันนี้โอเค เดี๋ยวรีบจอดรถดีกว่าว้ายแต่ละชนรถของผอ.โยโย่โอ้ my god ลองผอ.โยโย่สิ ไม่เป็นไรหรอก แค่รอยนิดเดียว แค่บุบ แค่นี้นะไม่เป็นไรหรอกมั้ง เอ๊แต่ว่า โอ้โห ที่โรงเรียนว่าง ว่างเปล่าเลย ไม่มีใครอยู่ เสร็จแล้วแม่ก็บอกว่าทุกคนเขาไปกันหมดแล้ว โอ้ my god หมดแล้วตรงไหน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรานั่งรอก็ได้ หนึ่งชั่วโมงครึ่งผ่านไป เร็วเหมือนโกหก โอ้โห นี่ฉันนั่งละเมอไปจนครูเข้าสอนเลยเหรอเนี่ย นี่เอาล่ะนักเรียน วันนี้ก็จะมีเด็กใหม่ย้ายเข้ามาเลยนะ มาเด็กใหม่ มา สวัสดี เออสวัสดี พอดีผมชื่อว่าลูฟี่นะ ฮะ เด็กใหม่ชื่อว่าลูฟี่เหรอ โอ้โห หน้าตาหล่อเป็นบ้าเลย ใช่แล้วล่ะ นี่ คนนี้นะ ฉันจะจีบให้ได้เลย เอิมเอาล่ะ เด็กใหม่ไปนั่งอยู่ด้านหลังเมแกตรงนู้น ได้เลยครับ เฮ้ยแก เมแกน แกมาดูเด็กใหม่สิ หน้าตาดีมากเลยเนาะ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ โอ้โห นี่แกเด็กใหม่หน้าตาดีมากเลย ใช่ใช่ใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ แต่นี่เมแกน แกไม่ชอบเด็กใหม่เหรอ เอิมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> นี่เด็กใหม่ เอิมเอิมเด็กใหม่จ๊ะ สนใจมาเป็นแฟนฉันไหมฮะ แก แกจะพูดแบบนี้เลยเหรอเชอรี่ ไม่เป็นไรหรอกนะเมแกน โอเค เอิมทำไมเด็กใหม่ไม่เห็นพูดเลยอะเด็กใหม่เขินเปล่าเนี่ย เฮ้ยหยุดก่อนเชอรี่ เอิมพอดี พอดีฉันเป็นตุ๊ดจ้า ฉันเป็นตัวหม่ำตัวแม่เฮ้ย จะมาอะไรล่ะเนี่ย คนกำลังย้ายโรงเรียนมา อยู่ๆก็โอ๊ย ฉันไม่ใช่ผู้ชาย ฉันเป็น ตุ๊ด โอเคเข้าใจไหม โอเค ฉันเป็นตัวหม่ำตัวแม่ อะไรวะเนี่ย ฮะ วันนี้ฉันเจอเรื่องอะไรมาบ้างเนี่ย โอ้ย ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย